อีกหนึ่ง อีกหนึ่งข่าวนะคะคุณผู้ชมคะที่เราจะมาติดตามรับชมกันนะคะนั่นก็คือการทำงานของกระทรวงพาณิชย์นั่นเองนะคะก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมเรามีพืชผลทางการเกษตรออกมาในท้องตลาดเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ตางๆนะคะโดยเฉพาะผลไม้ค่ะเวลาที่ออกมาพร้อมกันเยอะๆเนี่ยก็ทำให้ราคาในท้องตลาดตกต่ำ
อืม ครับอืม ครับ อืม่ อืมก็ต้องหาวิธีการในการที่จะระบายผลไม้ที่ล้นตลาดยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับไม่ว่าจะเป็นทั้งมังคุดลำไยหรือแม้กระทั่งสับปะรดภูแลล่าสุดครับกระทรวงพาณิชย์เดินหน้านะครับในการที่จะยกระดับชีวิตของพี่น้องเกษตรกรให้ดีขึ้นชวนสายการบินยักษ์ใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเป็นพันธมิตรในการรับซื้อผลไม้จากพี่น้องเกษตรกรนะครับสามชนิดหลักเป้าหมายรวมเนี่ยกว่า
อืม ค่ะ
หนึ่งพัน ตันคุณผู้ชมครับเอามาทำอะไรเอามาทำเป็นเมนูเครื่องดื่ม snack box ครับแล้วก็อาหารอุ่นร้อนเอาไปจำหน่ายบนเครื่องบินทั้งเส้นทางภายในประเทศและก็เส้นทางต่างประเทศเริ่มต้นก็เดือนหน้าครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะจำหน่ายกันยาวไปตลอดทั้งปีเลยครับ
โดยกระทรวงพาณิชย์นะคะได้จับมือกับสายการบินยักษ์ใหญ่ไทยแอร์เอเชียค่ะเป็นพันธมิตรในการรับซื้อผลไม้จากเกษตรกรสามชนิดหลักด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นลำไยมังคุดและสับปะรดภูแลนะคะเป้าหมายรวมกว่า หนึ่งพัน ตันอย่างที่พี่บอลบอกเลยเพื่อนำมาผลิตเป็นเครื่องดื่มนะคะแล้วก็เป็น snack box อาหารอุ่นร้อนจำหน่ายบนเครื่องบินทั้งเส้นทางในประเทศและต่างประเทศค่ะโดยจะเริ่มต้นโครงการนี้นะคะในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะจัดจำหน่ายตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยโดยในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะจะเป็นเมนูลำไยค่ะซึ่งก็จะมีเอามาทำเป็นรังสรรค์เป็นเมนูอาหารหลากหลายเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ซอสลำไยนะคะโอเอ๋วน้ำลำไยโกจิเบอรี่ส่วนเดือนสิงหาคมนะคะก็จะเป็นมังคุดนั่นเองค่ะซึ่งก็จะมีเมนูอย่างเช่นยำมังคุดแก้วกุ้งสดนะคะแกงเผ็ดเป็ดย่างใส่มังคุดหรือว่าจะเป็นฮอกไกโดโรมังคุดนั่นเองส่วนในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะคะก็จะเป็นเมนูที่ทำจากสับปะรดภูแลค่ะอย่างเช่นพิซซ่าฮาวายเอียนนะคะ
อืม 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 ครับ
น้ำพริกอ่องสับปะรดเป็นต้นโดยจะมีการให้ส่วนลดพิเศษด้วยนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่เข้าถึงสินค้าผลไม้แล้วก็ร่วมกันช่วยเหลือเกษตรกรด้วยค่ะ
อืม ครับ ใช่แล้วครับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ย้ำนะครับเชิญชวนทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนทุกแห่งครับร่วมกันกระจายสินค้าผลผลิตนะครับของพี่น้องชาวสวนในฤดูการผลิตนี้ครับแล้วก็เชิญชวนประชาชนครับเลือกซื้อเมนูผลไม้ภายใต้กิจกรรม Fruit on Board นะครับได้ทั้งบริโภคผลไม้ที่มีคุณภาพแล้วก็รสชาติแสนอร่อยด้วยและก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทยด้วยครับ
อืม ใช่ค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยมีผลไม้ออกมาในท้องตลาดเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นที่เราเห็นกันอยู่เยอะๆช่วงนี้จะเป็นมังคุด
อืม อืม ทุเรียนทุเรียนด้วยอืม
ทุเรียนนะคะแล้วก็มีพวกเอ่อ ลิ้นจี่ก็เยอะนะช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้นะสนับสนุนผลไม้ไทยเลือกรับประทานผลไม้ไทยนอกจากจะมีรสชาติอร่อยแล้วนะคะก็ยังได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอีกด้วย
อา ใช่ครับ อืม ใช่แล้วนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ